ยินดีต้อนรับกลับมาที่ Royal Auto Scope วันนี้เราจะพาทุกคนไปชมรายละเอียดของ Honda CR-V 2026 SUV ที่ผสมผสานความแข็งแกร่ง ความประหยัดและความสะดวกสบายสำหรับครอบครัวได้อย่างลงตัว รุ่นใหม่นี้มาพร้อมกับไฮไลท์สำคัญคือ Trail Sport Hybrid ซึ่งโดดเด่นด้วยล้อสำหรับทางทุรกันดาร แผ่นกันกระแทกใต้ท้องรถและดีไซน์ภายในที่ตกแต่งด้วยตะเข็บสีส้มและไฟ Ambient Light ที่เพิ่มบรรยากาศสปอร์ตและดุดันมากขึ้น ในด้านสมรรถนะ CR-V ใหม่มีให้เลือก 2 แบบเครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ลิตรเทอร์โบ 190 แรงม้าสำหรับผู้ที่ต้องการความเรียบง่าย และระบบไฮบริดแบบมอเตอร์คู่ 204 แรงม้าที่ให้อัตราเร่งนุ่มนวลและประหยัดน้ำมันสูงสุดถึง 43 ไมล์ต่อแกลลอนในเมืองพร้อมระบบ Real Time AWD และโหมดการขับขี่ที่เลือกได้ทั้ง Normal Econ Snow และ Sport ทำให้มั่นใจได้ทั้งการใช้งานในชีวิตประจำวันและการผจญภัยนอกเมือง ภายในห้องโดยสาร Honda CR-V 2026 ถูกออกแบบให้กว้างขวางและล้ำสมัย รองรับพื้นที่เก็บสัมภาระได้มากถึง 76.5 ลูกบาศก์ฟุตเบาะหลังสามารถพับได้เพื่อความอเนกประสงค์ มาพร้อมพอร์ต USB-C ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ที่ชาร์จไร้สาย หน้าจอแสดงผลดิจิทัล และในรุ่นสูงยังเสริมด้วยหน้าจอสัมผัส 9 นิ้ว Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย ระบบเสียง Bose ระดับพรีเมียมและ Google Built-in สำหรับนำทางและการใช้งานแอปต่างๆ ในเรื่องของรุ่นย่อย Honda วางตำแหน่งไว้ครบทุกความต้องการ ตั้งแต่รุ่นเริ่มต้น LX ราคาประมาณ 30,900 ดอลลาร์ รุ่น Trail Sport Hybrid สำหรับสายลุยราคาประมาณ 38,800 ดอลลาร์ ไปจนถึงรุ่น Top Sport Touring Hybrid ที่ครบครันทั้งเทคโนโลยีและความหรูหราราคาประมาณ 44,000 ดอลลาร์ ไม่ว่าคุณจะเลือกแบบไหน CR-V 2026 ก็ยังคงความเป็น SUV ที่ครบเครื่อง ทั้งประหยัดคุ้มค่าแข็งแรง และเหมาะกับทั้งครอบครัวและคนรักการเดินทาง แล้วคุณล่ะคิดว่า CR-V รุ่นใหม่นี้จะสร้างมาตรฐานใหม่ในกลุ่ม SUV Compact ได้หรือไม่ คอมเมนต์บอกเราได้ด้านล่าง และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม Royal Auto Scope เพื่อรับชมรีวิวรถใหม่ๆ และการเปรียบเทียบที่น่าสนใจอีกมากมาย แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าขอให้ทุกการเดินทางของคุณเต็มไปด้วยความราบรื่นและหรูหราแบบราชา